สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ พาเพื่อนๆมาทานกาแฟอร่อยอีกที่หนึ่งค่ะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่กาแฟร้านนี้นะคะ อยู่แถววัดเขาสุกิมค่ะ ใกล้ๆกันเลยนะคะ ชื่อบ้านแมะคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวตามเจนนี่เข้าไปเลยนะคะ ข้างในมีอะไรเอ่ยมาดูกันค่ะ ที่นี่เขาทำเป็นสไตล์แบบเหมือนอยู่ที่ทะเลเนาะมีเปลแบบ ริมแบบคล้ายๆเหมือนริมชายหาดอะค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็จะค่อนข้างจะร่มรื่นนะคะ เพื่อนๆเข้าไปกันค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง เอาโกโก้ร้อนนะคะ รับกลับนะคะ ค่ะ แล้วก็ คาปูชิโน่ร้อนด้วยค่ะ ค่ะ เรารับกลับดีหรือว่าเราทานนี่ดีอะ
ก็แล้วแต่ทำที่นี่ก็ได้
เออ งั้นเปลี่ยนเป็นทานนี่ได้ไหมคะ ทานนี่เนาะ ค่ะ โอเคค่ะอ่าเมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นโกโก้ร้อนนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาทานก่อนนะคะ แก้วแรกนะคะ ก็จะเป็นโกโก้ร้อนนะคะ อืม จริงๆโกโก้ที่นี่เขาเข้มข้นมากเลยนะคะ จริงๆถ้าเพื่อนๆแบบว่า เป็นแบบสไตล์ไม่ชอบหวานเนี่ย ที่เนี่ยโอเคละ อืม ชุ่มคอมากเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เจนนี่ก็ได้สั่งมาก็ก็คือคาปูชิโน่ร้อนนะคะ นี่ค่ะ อืม ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ หอมมากเลยค่ะ กาแฟที่นี่เขาขึ้นชื่อนะคะ เพราะว่า เจ้าของที่นี่ค่ะ เขาไปเรียนเรื่องการทำกาแฟมานะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูโฮมเมดของที่นี่นะคะ ก็คือเค้ก เค้กที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ทำค่อนข้างที่จะต้อง เอ่อ ประณีตในการทำนะคะ นี่ค่ะเค้กนะคะ เค้กที่นี่เข้มข้นจริงๆค่ะ สมกับชื่อเลยนะคะว่า double chocolate นะคะ เพราะว่า ช็อกโกแลตของเขานะคะ ข้างบนก็เป็น ตัวเหมือนตัวมูสมูสนะคะ แล้วก็ ชั้นกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวขนมขนมปังของช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สลับกับมูสไปดูไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สลับกันนี่ประมาณแปดชั้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆมาทานมากเลย อืมลืมบอกไปค่ะ ว่าข้างบนนะคะ มีการตกแต่งโดย นี่น้องพรนี่รู้ป่ะ อันนี้คืออะไร ข้างบนตกแต่งเลยเฟอเรโร่ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเฟอเรโร่ลงก่อน เราจะกินตัวขนมก่อน อืม ขออนุญาตทานไปเรื่อยๆนะคะ เราทานแล้วเรารู้สึกแบบว่าคอแห้งนะคะ นี่เลยค่ะ ได้โกโก้ร้อนมาทานนะคะ ฟินมาก เข้มข้นมากเลยอ่ะ บรรยากาศเย็นๆแล้วได้ทาน โกโก้อุ่นๆนี่แบบ happy มากเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างๆนะคะ ของที่ร้านบ้านแมะคาเฟ่นะคะ บ้านแมะคาเฟ่ก็จะ มีโซนสำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับพวกกระบองเพชรนะคะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะมีแบบว่ากระบองเพชรหลากหลาย หลากหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบมามาดูกันได้นะคะ ที่นี่เขาปลูกสวยมากเลยนะคะ ใหญ่มากใหญ่มาก แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามาช่วงที่แบบเป็น อากาศเย็นๆ มันจะแบบค่อนข้างจะครูมากๆเลย เขาขายด้วยใช่ไหมคะ อ๋อมิน่าล่ะเขาถึงมีกระบองเพชรเยอะมากเลย เฮ้ยต้นนี้สี่ร้อยนี่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากอ่ะ อ่ะแล้วนี่ต้นเท่าไหร่คุยสี่ร้อยเหมือนกันเลยใหญ่มาก เอเราแอบเห็นข้างในอ่ะ ข้างในคืออะไรอ่ะ เราพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ ข้างในคืออะไร อันนี้คือบรรยากาศข้างในของร้านบ้านแม่นะคะ อ๋อ เมื่อก่อนเขามีให้ขึ้นข้างบนได้ แต่ว่าตอนนี้คือเขาปิดชั่วคราว อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นบ้านแมะเหมือนกันนะคะเขาเห็นบ้านแมะเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะเปิดเป็นอะไรหรือเปล่า อาจจะเปิดเป็นร้านอาหารเนาะเพราะว่าดูข้างบนโซนแบบ สามารถแบบว่านั่งทานริมระเบียงได้อะค่ะ โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะนี่บรรยากาศเหมือนอยู่ทางเหนือนะเนี่ย เนาะว่ามานี่บรรยากาศเหมือนอยู่ทางเหนือมากเลยอ่ะ นี่ ไผ่อ่ะเห็นป่ะเห็นไผ่ล้อมป่ะไผ่เยอะมากแล้วฉันคิดว่าฉันอยู่ทางเหนือนะเนี่ยตอนเนี้ย เธอถ่ายรูปเราหน่อยได้ไหมอะเรารู้สึกว่าเรามามาทางเหนือมากเลยอะเห็นถ่ายแบบ ให้เห็นแบบ นี่ด้วยอะ บรรยากาศของข้างๆของ บ้านแม่คาเฟ่นะคะเพื่อนๆก็ จะได้รับ อากาศที่บริสุทธิ์มากเพราะว่าต้นไม้ที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูดิคะ เป็นต้นไผ่ที่ใหญ่มากๆนะคะ โอ้วันนี้แบบ นอกจากได้กินกาแฟอร่อยๆแล้วยังได้แบบว่า รับอากาศ เจนนี่อิ่มแล้วนะคะก็เดี๋ยวเจนนี่ก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดระยองนะคะยังไงแล้ว เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ผ่านมาแถววัดเขาสุกิมนะคะถ้าได้มีโอกาสมาแถวนี้ก็แนะนำบ้านแมะคาเฟ่นะคะรับรองว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะเพราะว่ากาแฟที่นี่อร่อยมากกลมกล่อมมากแล้วก็โกโก้ก็ใช้โกโก้พรีเมียมในการทำด้วยนะคะ ก็วันนี้เจนนี่ขออนุญาตไปจังหวัดระยองก่อนนะคะสวัสดีค่ะ